สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสตาร์จะเอาผลิตภัณฑ์นะคะที่ใช้ฟอกผมเนาะก่อนหน้านี้เคยทำคลิปไปแล้วแต่ว่าบางคนหาไม่เจอนะคะสตาร์ก็เลยมาทำคลิปให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะวิธีการใช้ มีอะไรบ้างนะคะที่สตาร์ผสมแล้วก็ปรับสีนะคะถ้าใครที่มีผมค่อนข้างที่จะเข้มนะคะผมเข้มระดับ1ถึงระดับ3นะคะสีเข้มประมาณนี้นะคะแล้วก็เราอยากทำให้เขาสว่างประมาณระดับ8ประมาณนี้นะคะสตาร์จะบอกว่า อุปกรณ์แล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะมีอะไรบ้างวันนี้จะเอามาให้ดูกัน ก็คือถ้วยนะคะถ้วยผสมแบบนี้เราก็แปรงนะคะแปรงที่ใช้ ผสม สีผสมผงฟอกนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะก็คือบลอนด์มีตัวนี้นะคะเป็นของ Schwarzkopf Professional นะ ปริมาณเขาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ450 กรัมสามารถใช้ได้หลายครั้งนะคะตัวนี้เป็นบลอนด์มีเป็นตัวที่เป็น Premium Light เนี่ยมันมี2ตัวจริงๆแล้วของคอลเลกชันนี้มีที่มันบอกว่าลิปได้7เลเวลนะคะระดับ7เราก็มีอีกตัวหนึ่งลิปได้ระดับ9ตัวนี้นะคะก็สไตล์ prefer ที่จะใช้ตัวนี้สำหรับผมสีเข้มมากๆนะคะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นออกเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะเป็นออก สีฟ้าฟ้า silver ตัวนั้นจะลิปได้ไม่เยอะเท่าตัวนี้นะคะจะทำให้สว่างได้ไม่เท่าตัวนี้ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปก็คือ Peroxide ที่มาด้วยกันนะคะก็จะเป็นตัวนี้บลอนด์มีเหมือนกันนะคะเป็น Oil Formula ตัวนี้ มันจะช่วยบำรุงผมในขณะที่เราทำนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่พอนะคะเสร็จแล้วก็จะมีตัว Olaplex มาช่วยด้วยนะคะเพื่อที่จะ ทำให้ตัวแกนผมนะคะหรือว่าตัวเนื้อผมเนี่ยแข็งแรงขณะที่เรา ฟอกผมหรือว่าล้างสีผมออกนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัว 9% มันจะมี 12% ด้วยแต่สตาร์เลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันจะไม่รุนแรงจนเกินไปนะคะวิธีผสมนะคะใช้ตัวนี้1ส่วนนะคะเราก็ใช้ตัวนี้2ส่วนใครจะใช้1ต่อ1ก็ได้แต่มันจะค่อนข้างหนืดนิดนึงเวลาผสม1ต่อ1เนี่ยแต่ว่ามันจะออกสีเร็ว ทีนี้ เวลามันหนืดแล้วเราป้ายสีเราแบบว่าเอาสีมาลงผมเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่เท่ากันนั่นเองนะคะมันจะไม่มีความลื่นมันจะหนืดๆเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้1ต่อ2นะคะอันนี้2ส่วนนะคะอย่างเช่นคุณตวงอันนี้มา10กรัมนะคะคุณก็จะใช้นี้20 ml หรือว่า20กรัมนั่นเองนะคะ มาตรในการวัดสี1ต่อ2เนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะสตาร์ก็จะใช้ตัวนี้นะคะเป็น Olaplex เบอร์1นะคะหรือว่า number 1ของ Olaplex ตัวนี้มันจะช่วย เนี่ยเขาบอกว่า mix with light นะช่วยผสมในสีช่วยผสมในเคมีต่างๆที่เราทำนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะช่วยในผงฟอกได้ดีมากๆนะคะถ้าเราใส่ตัวนี้ไปด้วยผมก็จะไม่ขาดนั่นเองนะคะแล้วก็หมายถึงว่าฟอกได้หลายๆครั้งในวันเดียวกันใน section เดียวกันอย่างนี้นะคะถ้าผสมตัวนี้ลงไปนะคะอันนี้คือส่วนสำคัญมากๆนะคะทุกครั้งที่ใช้ทำผมให้ลูกค้าหรือว่าทำผมตัวเองนะคะก็จะต้องใส่ Olaplex ตัวนี้ไปด้วยนะคะสตาร์มีคลิปใน TikTok เนาะพูดถึง Olaplex ในทุกๆเบอร์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์0ถึงเบอร์8นะคะเขามีด้วยกันทั้งหมด8เบอร์นะคะแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ 4 in 1 ที่บำรุงหลังจากที่เราทำเคมีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันหลังจะมาพูดให้ฟังกันนะคะว่า ประโยชน์ของเขานะคะมีอะไรบ้างแล้วก็ช่วยในการบำรุงเส้นผมตอนทำสีหลังทำสีก่อนทำสียังไงบ้างนะคะ และนี่ก็คือ วิธีการ pre-light ผมก่อนหม่นที่พูดถึงก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยววันหลังสตาร์จะมาบอกวิธีการผสมนะคะว่า
นะคะสีที่จะมาทำ
ถ้าอยากได้สีนี้ต้องทำยังไงถ้าอยากได้สีตรงนี้ต้องทำยังไงและถ้าอยากได้สีตรงนี้ต้องผสมสีอะไรนะคะนี่ก็คือเป็นสีที่สตาร์ทำเป็น example เป็นตัวอย่างไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวจะมี range การที่ทำสีหม่นออกมาหลายๆสีนะคะแล้วก็จะมาแนะนำคุณผู้ชมว่าสีไหนที่เหมาะกับใครบ้างนะคะวันนี้สตาร์ก็ คิดว่าพูดเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวมาเจอกับสตาร์ใหม่นะแล้วก็อย่าลืมที่จะไปดูคลิปอื่นๆนะคะถ้าเกิดสมมติว่าใครเพิ่งมาติดตามนะคะก็จะมี playlist ให้ดูเกี่ยวกับสีที่ปิดผมขาวแล้วก็สีที่ เป็นสีหม่นอะไรแบบนี้เนาะสีหม่นแบบไม่ต้องฟอกอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยากได้สีหม่นแบบเนี้ยมันคือต้องฟอกนะคะเพราะสีมันติดค่อนข้างที่จะเป็นพาสเทลอย่างสองสีนี้นะคะถ้าไม่ฟอกผมมันจะทำไม่ได้นะคะมันจะออกมาไม่เคลียร์แบบนี้นั่นเองนะคะก็เลยเอาเทคนิคการฟอกผมแบบปลอดภัยแล้วก็แบบผมยังมีสุขภาพที่ดีอยู่มาฝากกับคุณผู้ชมนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Star ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ